SmartHospital วันนี้จะพามารู้จักกับหุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัดครับ ซึ่งทางศิริราชเองเป็นโรงพยาบาลแรกที่มีเจ้าหุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัดนี้ และมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย
อันนี้หุ่นยนต์นี่ข้อดีคือว่าในที่แคบๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะงอมือเหมือนเราเอามือเข้าไปผ่าตัดในช่องท้องได้อย่างนั้นนะฮะเลยทำให้เย็บได้ง่าย
อ๋อครับ ครับ
ผ่าตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นปลอดภัยมากขึ้นคนไข้เจ็บแผลน้อยน้อยกว่าฟื้นตัวค่อนข้างเร็วครับเรียกว่าคนไข้ก็
อืม
happy มีความสุขนะครับกับผลการรักษาที่ได้ ผู้ช่วยในหุ่นยนต์นะครับผมเชื่อว่าสามารถมีแค่คนเดียวได้นะครับสามารถผ่าตัดได้ในยุคโควิดถ้าเกิดเราใช้บุคลากรน้อยลงมันก็เป็นการสัมผัสผู้ป่วยน้อยลงแล้วก็โอกาสติดเชื้ออะไรต่างๆก็น่าจะน้อยลง
ครับ ครับ
โรคที่เรามาผ่าตัดมากที่สุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของทางเดินปัสสาวะนะครับก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ๋อ ครับ
มะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งไตนะครับใช้ได้ทุกระบบเลยในการผ่าตัดเช่นมะเร็งหลอดอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้เล็กมะเร็งลำไส้ใหญ่การผ่าตัดในระบบทางเดินหายใจเช่นมะเร็งปอดก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับมะเร็งทางสูตินารีมะเร็งทางกล่องเสียงอย่างนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันคือเรียกว่าทุกส่วนเนี่ยสามารถใช้หุ่นยนต์เข้าไปผ่าตัดได้สามารถนำหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาใช้รักษาผ่าตัดรักษาโรคอ้วนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับสามารถ
อืม ครับ อ๋อ
apply หรือว่าเอามาใช้ในทุกๆระบบได้
ครับ
ทั้งร่างกายได้หมดเลยตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าได้เลยครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายต่อเคสเวลาที่เราจะผ่าตัดก็สูงเช่นเดียวกันโดยเฉลี่ยก็ตกอยู่อย่างน้อยต้องมี 300,000 บาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามในศิริราชเรามีวิสัยทัศน์อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีนั้นการรักษานั้นเนี่ยมันให้ประโยชน์กับคนไข้จริงๆเราไม่อยากจะให้เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นปัญหาเรามีกองทุนที่มาช่วยสนับสนุนคนไข้ให้สามารถเข้าถึงได้มากขึ้นผู้ป่วยที่มีข้อบ่งชี้และเหมาะสมในการผ่าตัดหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะมาเข้าโครงการ 237 คนนี้ที่ผ่าตัดฟรี
ครับ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายได้ ผมเชื่อว่าทำให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้น
ครับ